ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านขี้นากศรีธรรมวัฒน์ราชอนุกูล
ความหมายและประเภทของทรัพยากรธรรมชาติ สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราได้รู้จักกับคุณค่าของสิ่งแวดล้อมทางสังคมกันไปแล้ว ในวันนี้เรามารู้จักกับความหมายและประเภทของทรัพยากรธรรมชาติกันบ้างนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามารู้จักกับความหมายของคำว่าทรัพยากรธรรมชาติกันก่อนเลย ทรัพยากรธรรมชาติหมายถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มนุษย์สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ นอกจากนี้การนำมาใช้ก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ ทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็น3ประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ 1. ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป 2. ทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป 3. ทรัพยากรที่ใช้แล้วมีการเกิดทดแทน หายสงสัยแล้วใช่ไหมครับ ว่าคำที่พี่บอกมาตอนแรกมันคืออะไร เรามาเรียนรู้กันต่อเลยนะครับ ว่าทรัพยากรแต่ละประเภทมีความแตกต่างกันอย่างไร น้องๆก็ทราบกันไปแล้วนะครับ ว่าทรัพยากรธรรมชาติแบ่งออกเป็น3ประเภทหลักๆ เรามาทำความเข้าใจกันทีละประเภทไปพร้อมๆกันเลยครับ ทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่1คือ ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปเป็นทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดครับ เนื่องจากทรัพยากรประเภทนี้เมื่อนำมาใช้แล้วจะหมดไปทันที ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และกว่าจะสร้างขึ้นมาทดแทนได้ ก็ใช้เวลานานนับร้อยนับพันปีครับ ทรัพยากรประเภทนี้ก็เช่น แร่ต่างๆ น้ำมัน ก๊าซธรรมชาติ เป็นต้นครับ ทรัพยากรธรรมชาติประเภทที่2คือ ทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไป แต่ถ้าใช้ไม่ระมัดระวัง ทรัพยากรธรรมชาติเหล่านั้นก็จะเกิดมลพิษได้นะครับ เราจึงต้องเรียนรู้และเข้าใจการใช้ทรัพยากรธรรมชาติดังกล่าวอย่างถูกวิธี ตัวอย่างทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป เช่น น้ำในแหล่งน้ำต่างๆ แสงแดด และอากาศเป็นต้น ทรัพยากรประเภทสุดท้ายคือ ทรัพยากรที่ใช้แล้วมีการเกิดทดแทนหรือรักษาไว้ได้ ทรัพยากรประเภทนี้เมื่อใช้แล้วสามารถเกิดขึ้นทดแทน และเราก็ช่วยกันดูแลรักษาได้ เช่น ป่าไม้ สัตว์ป่า และดิน แม้ทรัพยากรประเภทนี้สามารถเกิดทดแทนได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการทดแทนเป็นอย่างมาก ดังนั้นการใช้ทรัพยากรประเภทนี้จำเป็นต้องใช้อย่างระมัดระวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดดังนี้ ทรัพยากรที่ใช้แล้วมีการเกิดทดแทนประเภทแรกคือป่าไม้ ป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วมีการเกิดและทดแทนได้ ถ้าไม่มีใครไปยุ่งก็จะมีต้นไม้เกิดขึ้น เราจึงไม่ควรตัดต้นไม้ใหญ่นะครับเพราะกว่าต้นไม้จะโตได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลานานหลายสิบปีเลยทีเดียว รู้จักกับป่าไม้กันไปแล้วเรามาดูประโยชน์ของป่าไม้กันดีกว่านะครับป่าไม้นั้นมีประโยชน์ต่อมนุษย์อย่างมากเช่นใช้สร้างที่อยู่อาศัย ใช้ทำเชื้อเพลิง เครื่องนุ่งห่ม ทำยารักษาโรค และยังทำให้อากาศบริสุทธิ์อีกด้วยนะครับ เราจึงต้องรู้วิธีใช้ไม้อย่างคุ้มค่านะครับซึ่งวิธีมีดังนี้ใช้ไม้ที่หาง่ายแทนไม้ที่หายาก พยายามหาวัสดุชนิดอื่นมาทดแทนไม้และช่วยกันปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มจำนวนไม้เพียงเท่านี้ก็ถือว่าเราใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าแล้วแหละครับ ทรัพยากรที่ใช้แล้วมีการเกิดทดแทนประเภท2คือสัตว์ป่า สัตว์ป่าบางชนิดนั้นหายากจึงเป็นสัตว์สงวนเช่นแรด นกกระเรียน ควายป่า กระสู้ เลียงผา เต่าตะหนุ นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรเป็นต้นเราจึงควรรักษาหรืออนุรักษ์สัตว์ป่าพวกนี้ไว้เพื่อใช้ศึกษาค้นคว้าในโอกาสต่อไป ส่วนวิธีที่จะช่วยไม่ให้สัตว์เหล่านี้สูญพันธุ์ได้ก่อนอื่นมนุษย์ต้องเลิกล่าสัตว์ประเภทหายากเหล่านี้ปล่อยให้สัตว์เหล่านี้ได้อยู่ในธรรมชาติอย่างไม่โดนรบกวนและอีกวิธีหนึ่งในการรักษาสัตว์ชนิดนี้ไว้เป็นวิธีทางวิทยาศาสตร์คือการเพาะพันธุ์สัตว์ป่านั้นขึ้นมาเพื่อไม่ให้สูญพันธุ์นั่นเองครับ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วมีการเกิดและทดแทนประเภทสุดท้ายคือดิน ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เป็นอย่างมากทั้งใช้ในการเพาะปลูกใช้ในการเลี้ยงสัตว์หรือใช้ปลูกสร้างที่อยู่อาศัยดังนั้นเราจึงควรใช้ดินอย่างระมัดระวังเพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะครับ วิธีการดูแลก็คล้ายๆกับที่เราเรียนกันในคาบที่แล้วนะครับเช่นปลูกพืชตระกูลถั่วสลับกับพืชอื่นๆปลูกพืชคลุมดินเพื่อป้องกันธาตุอาหารในดินและป้องกันดินพังทลายปุ๋ยที่ใช้ควรใช้ปุ๋ยชีวภาพและสารฆ่าแมลงที่ทำจากพืชเพื่อป้องกันดินและน้ำเสื่อมคุณภาพ และไม่ควรเผาซากพืชในไร่นาเช่นเผาฟางข้าวเผาไร่ข้าวโพดที่เก็บเกี่ยวแล้วเพราะจะทำให้ไส้เดือนในดินตายและยังทำให้ดินเสื่อมคุณภาพอีกด้วยครับ เอาล่ะครับน้องๆหลังจากที่น้องๆได้รู้จักกับทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไปและทรัพยากรที่ใช้แล้วมีการเกิดทดแทนกันไปแล้วเรามาดูตัวอย่างการใช้ทรัพยากรประเภทใช้แล้วหมดไปกันนะครับ ที่บ้านของพัด พัดเกิดความสงสัยว่าทำไมแม่ถีบจักรยานไปตลาด แม่ครับ ทำไมวันนี้เราไม่ขับรถยนต์มา ทำไมเราใช้จักรยานล่ะครับ
จะได้ประหยัดพลังงานไงลูก เพราะวันนี้แม่แค่จะไปซื้อผักมาทำกับข้าวนะจ้า ถ้าเราไปธุระใกล้ๆ เราก็ควรใช้จักรยานแทนรถยนต์ นอกจากจะประหยัดพลังงานแล้ว การปั่นจักรยานยังถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยนะลูก
ครับ ถ้างั้นทำไมตอนที่คุณพ่อไปด้วยถึงเอารถยนต์ไปล่ะครับ
ก็เพราะว่าเวลาคุณพ่อไปด้วย เราเดินทางไปหลายคน ถือเป็นการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่านะลูก อีกอย่าง เวลาที่คุณพ่อไปด้วย เราซื้อของมาเยอะ เราจึงใช้รถยนต์ไงจ๊ะ
ผมเข้าใจแล้วครับ คุณแม่คลายความสงสัยให้พัดได้แล้ว เรามาดูวิธีการใช้ทรัพยากรที่ใช้และหมดไปอย่างคุ้มค่ากันนะครับ อย่างแรกคือ ปิดไฟฟ้า โทรทัศน์ พัดลมทุกครั้งเมื่อเลิกใช้ไฟ เพราะถือเป็นการสิ้นเปลืองพลังงาน อย่างที่สองคือ การใช้จักรยานแทนการใช้รถยนต์ หรือถ้าการเดินทางนั้นมีเป้าหมายใกล้เคียงกัน ควรติดรถยนต์ไปด้วยกัน เพราะจะทำให้ประหยัดแก๊สหรือน้ำมัน วิธีสุดท้ายให้หาวัสดุแทนแร่ เช่น ใช้ไม้ไผ่แทนเหล็กในการสร้างถนน หรือจะเป็นการนำเหล็กที่ใช้แล้วมาหลอมใหม่ สามารถนำกลับมาใช้ได้อีก เป็นต้น นอกจากนี้เรายังมีตัวอย่างเรื่องราวของการใช้ทรัพยากรที่ใช้และหมดไปอย่างถูกวิธีด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นเราตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ ที่บ้านของพลอย พลอยกำลังช่วยคุณพ่อรดน้ำต้นไม้ พลอยช่วยเอาน้ำใส่บัวรดน้ำให้พ่อหน่อยสิลูก พ่อจะเอาไปรดน้ำต้นไม้
ได้ค่ะ ทำไมเราไม่เอาน้ำไปรดต้นไม้เลยล่ะคะ ทำไมต้องเอาใส่บัวรดน้ำด้วยล่ะคะ
ก็ถ้าใช้น้ำรดลงไปที่ต้นไม้เลย กว่าที่จะรดน้ำทั่วต้องใช้น้ำเป็นจำนวนมากเลยนะลูก แต่ถ้าหนูใช้บัวรดน้ำ เจ้าบัวเนี่ยจะช่วยกระจายน้ำทำให้รดน้ำได้ทั่วถึงและช่วยประหยัดน้ำด้วยนะลูก
แต่ที่หนูเรียน น้ำเป็นทรัพยากรที่ใช้ไม่มีวันหมดไม่ใช่เหรอคะ
มันก็ใช่ลูก ถึงแม้ว่าน้ำจะไม่มีวันหมด แต่เราก็ต้องใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่อย่างนั้นแล้ว เราก็อาจขาดแคลนน้ำได้นะลูก พลอยเองก็ต้องช่วยรักษาทรัพยากรด้วยนะลูก จะได้มีให้เราใช้ได้นานๆ
ค่ะ คุณพ่อ
จริงอย่างที่พ่อพลอยพูดไว้เลยครับแม้จะมีทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไปแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเสื่อมโทรมไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นน้ำ น้ำถือเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์เนื่องจากมนุษย์ใช้น้ำทั้งในการอุปโภคบริโภคหรือแม้แต่ในการเกษตร ดังนั้นเราจึงควรใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นการใช้บัวรดน้ำต้นไม้ไม่เปิดน้ำทิ้งไว้ขณะล้างรถหรือขณะแปรงฟันหรือล้างจานก็ไม่ควรเปิดน้ำทิ้งไว้และอย่าลืมปิดน้ำเมื่อไม่ใช้งานเพียงเท่านี้เราก็ช่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติได้แล้วแหละครับ เรามาสรุปเนื้อหาเรื่องทรัพยากรธรรมชาติกันสักนิดนะครับทรัพยากรธรรมชาติมี3ประเภทได้แก่ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปเช่นน้ำมัน แร่ต่างๆถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ ทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วไม่หมดไปเช่นน้ำ ลม แสงแดด อากาศ ทรัพยากรธรรมชาติที่เกิดทดแทนได้เช่นป่าไม้ สัตว์ป่า ซึ่งทรัพยากรธรรมชาติทุกชนิดนั้นมีความสำคัญต่อมนุษย์มาก เวลาจะทำอะไรเราจึงควรใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างคุ้มค่าตามวิธีที่ได้เรียนไปครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เอาล่ะครับน้องๆเรามาดูเฉลยกันนะครับดูซิว่าน้องๆคนเก่งทำถูกกันกี่ข้อครับ ข้อที่1ลมเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป ข้อที่2แร่โลหะต่างๆเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ข้อที่3ป่าไม้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป ข้อที่4อากาศเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วไม่หมดไป ข้อที่5น้ำมันเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไป น้องๆครับไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วหมดไปหรือไม่หมดไปล้วนมีผลกระทบต่อเราในท้ายที่สุดนะครับฉะนั้นเราต้องใช้ทรัพยากรทุกชนิดอย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุด ไม่ใช้อย่างฟุ่มเฟือยนะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย